สมาคมนักธุรกิจไทยจีนเชียงใหม่ ร่วมกับองค์กรชาวไทยเชื้อสายจีนเชียงใหม่ ร่วมจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ 74 ปีแห่งการสถาปนาสาธารณรัฐประชาชนจีน โดยได้รับเกียรติจากท่านหยางโจว ร่ง รักษาการกงสุลใหญ่จีน ประธานในพิธีพร้อมหน่วยงานภาคเอกชนให้เกียรติร่วมงาน ณ สมาคมนักธุรกิจไทยจีนเชียงใหม่ สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน